ก็ ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ก็คือ ก็เป็นอาวุธที่ร้ายแรงเข้าใจไหมหมายถึงว่า ถ้าเขามาแล้วจะเราจะใช้เขาปรับ เขาก็จะรู้เยอะเข้าใจไหม แต่ถ้าถ้าจะไม่ใช้ผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ ไม่ เราพูดไปแล้วใช่แต่เขาก็คงยืนยันตามเดิมว่าพี่ใหม่ขอด้วยนะ ก็ว่า รับเชิญพี่ใหม่
ผบสวัสดีครับ
ครับ
ขอสัมภาษณ์ก่อนที่ประชุมได้ไหมครับ
เรื่อง
เรื่องที่ประชุมวันนี้ครับ
อ๋อก็เป็นการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองครับในเรื่องการแต่งตั้งวาระประจำปีของ
ฮะ
ตำแหน่งรองผู้การผู้กำกับ
ฮะ
ทั้งหมด
มี
นะเพราะหลังจากนี้แล้วก็ก็ไปเข้าสู่กระบวนการออกคำสั่งอีกที
ทั้งหมดมีกี่ตำแหน่งคะ
ก็เดี๋ยวตัวเลขเขาคงชี้แจงในที่ประชุมนะครับ
วาง
น่าจะเยอะ
ได้รับได้วางแนวทางเบื้องต้นในการพิจารณา
ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ปกตินะครับ
อ่าฮะ
แต่ปีนี้ก็จะมีเรื่องของการที่คนที่ดำรงตำแหน่ง สูงขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
อ่าฮะ
ก็ยังยังเลื่อนไม่ได้ยังยังขยับไม่ได้นะหมายถึงว่าเพิ่งขึ้นใหม่ปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องต้องอยู่ให้ครบสองปีก่อนถึงจะหมดเว้นแต่อยู่แล้วเสียหาย
อ๋อ ฮะ ฮะ
หรือว่าเอ่อเป็นงานพิเศษทางเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยน่าจะปรับย้ายได้นะครับ แล้วก็ใครที่ มีปัญหาเรื่อง เอ่อ เรื่องการ ดูแลใบบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะ
เด็กแว้นพวกนี้ด้วย
อันนี้ อันนี้ก็ต้องต้องต้องมีการปรับทางปกครอง ให้ลงมา
ยังยืนยันว่า
นะครับ
แล้วเสร็จตามกรอบ
เสร็จตามกรอบนะครับ
ที่วางไว้ ครับ